กลับมาแล้วกับรายการเดินซื้อประกอบคอม แต่วันนี้ไม่เดินละ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจร้อน
อ้าว
ง่ายๆเลย <laughs> ดูดิแดดแรงขนาดนี้โอ้โห
แล้วเราจะเดินซื้อคอมยังไงอะไม่ไปเดินอ่ะ
ไม่นั่งคลิกสั่งออนไลน์ที่บ้านก็ได้เพราะจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็สั่งออนไลน์กันได้หมดแล้วนะ
เออเหรอ เหรอ
แล้วคือสั่งวันนี้ส่งวันนี้
เฮ้ย
แล้วไม่ต้องประกอบเองด้วยไง
อ้าว
อ้าวถูกปะล่ะเดี๋ยวนี้มันมีแบบเขาเรียกอะไรนะกดซื้อครบเซ็ตแล้วก็สั่งคอมได้เลยแล้วก็จะส่งถึงบ้านแล้วเราจะไปเหนื่อยทำไมฮะ
อ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ก็แพงอ่ะดิ
ไม่แพงถูกเพราะว่าวันนี้พี่จะมาเผยโค้ดลับใครที่ยังไม่รู้ว่าสั่งเนี่ยมันสามารถใส่โค้ด ExtremeIT แล้วเป็นส่วนลดได้ด้วย
เฮ้ย
แล้วจำได้ป่ะรอบที่แล้วเราเพิ่งไปทำคลิปเดินซื้อคอมมางบ10,000
จำได้เลย
ตอนนั้นเราได้เป็น CPU อะไร
Ryzen อะไรสักอย่างไหม
Ryzen 5 รหัส G สักอย่างหนึ่งอ่ะพี่จำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็แรม32
อ่าใช่
กิกแล้วก็ SSD 1 TB
ใช่
การ์ดจอ on CPU ถูกป่ะ
ถูกเลย
วันนั้นจบไปที่ 9,980 บาทมันพูดว่ายังไงดีมันเป็นคอมที่เอาไว้เผื่ออัปเกรด
อ่าใช่
เพราะมันไม่มีการ์ดจอ
ถูกต้อง
วันนี้พี่ก็เลยกล่าวว่า วันนี้พี่รวยขึ้นอ่ะ
ก็ขายเครื่องเก่าแล้วซื้อเครื่องใหม่ใช่ไหม
เปล่าเครื่องเก่ายังไม่ได้ขายเลย
อ้าวเหรอ
<laughs> เครื่องเก่ายังวางกองอยู่
อ้าว
พอดีวันนี้พี่แบบมีงบเยอะกว่าเดิม
อ่า
พี่ต้องการคอมแบบว่ามีการ์ดจอแยก
เฮ้ย
เยอะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ1,000
1,100
นะดูรวยเลยไหม
อันนี้คือซื้อการ์ดจอมาใส่เหรอ
ไม่ซื้อเครื่องใหม่เลย
เฮ้ย
ทั้งเครื่อง
11,000
11,000
ได้มือสอง
มือหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีหรอก
เอ้าเดี๋ยววันนี้พี่ลองสั่งให้ดูรอบที่แล้ว10,000ไม่มีการ์ดจอแยก
อ่ะ
วันนี้ขอเพิ่มแค่1,000 เดียว 11,000 บาทสั่งได้จริงไหม มาดูกัน นี่ พี่เล็งไว้แล้วพี่เล็งไว้แล้ว
เฮ้ย
ชี้เป้า Ryzen 5 5500 มันเหลืออยู่ 2,490 บาท
เฮ้ย
มันก็เลยกลายเป็นเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งถูกมากเลยอะ
ถูกนะ
ถูกในระดับที่แบบ ประกอบคอมแบบมีการ์ดได้
อืม อืม
และนี่เครื่องเก่ายังอยู่นี่เลย
ไหน
ยังไม่ได้ขายเลย
เฮ้ย
อันนี้คือใหม่หมดนะยกเว้นเคสที่วันนั้นเราได้มือ2มาก็คือ 9,980 บาทมันอาจจะแบบต้องรออัปเกรดซื้อการ์ดจอใช่ไหมบางคนก็แบบอยากซื้อมาแล้วก็เล่นเลยพี่ตังค์ผมมีแค่เท่านี้
ใช่ อ่า
เดี๋ยวมารอดูกัน 11,000 วันนี้มันจะจบไหมก็อย่างแรกเราหาของก่อนต้องมีอะไร CPU Mainboard การ์ดจอ RAM
แรม
เคส Power Supply แล้วก็ SSD ฮะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเอามาอย่างแรกเลย SSD ก่อนแล้วกันไหนๆอยู่หน้า SSD แล้ว
อ่าฮะ
512
อุ้ยแพงไปเปล่า512อ่ะ
ไม่แพงหรอก982 บาทเองเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ราคาแบบดีมากเดี๋ยวนี้คือใครจะบอกว่าซื้อ SSD แพงนะตีมือแตกเลย
เออ900
900 900คือซื้อได้แล้วก็ CPU เมื่อกี้เล็งไว้แล้วไหนวะ นี่
550
2,490 ประกันไทย AMD Thailand แล้วก็เมนบอร์ดเราเอารุ่นประหยัดสุดแล้วกันชวบเรียงตาราคาตามต่ำสุดอะไรอะ Longwell Biostar Longwell 1430 1470 1470 ASRock แล้วกัน
อ่าราคาเท่ากันหมด
เพิ่มอยู่ประมาณ 50 บาทจากตัวถูกสุดแต่ว่ายี่ห้อเราไว้ใจได้เรารู้จัก
อ่า ใช่เรารู้จัก
โอเค แล้วก็การ์ดจอ วันนี้ที่พี่เล็งๆไว้มันจะมีใบนี้น่าสนใจ RX 6500 XT 4,710 บาท จริงๆ การ์ดค่ายเขียวก็มีนะ แต่พี่รู้สึกว่าแบบ พูดยังไงดีเดี๋ยวลองดูค่ายเขียวมัน
ทำไมอ่ะไฟเขียว
6,000 กว่าบาท พี่กลัวว่ามันจะเกินงบเกินไป แล้ว 3050 กับไอ้ตัวนี้พี่ว่าภาษีตัวนี้น่าจะโอเค
อ่า
กับราคารับได้
อ่าแบบ
4,710 บาทจัดไปแล้วก็เหลือแรม
แรม
ขอบัส3,200ยังต่ำ
16 กิกใช่ไหม
เอา16 กิกแล้วกัน32 กิกเหมือนรอบที่แล้วน่าจะเกินงบ นี่ HIKSEMI โอ้โหแรม
400
465 บาท ถูกไปไหนวะ แรม8 กิก465ที่ซื้อ2แถวก็ 900 2แถว900คือถูกแบบถูกจัดประหลัดบอก
เออสองแถว 900
แล้วก็อะไรนะเคสอยากประหยัดงบนี่เคสเปลือยได้นะ
เคส
ไม่ต้องซื้อเคสใส่ เอาสีไหนดีนี่เราเป็น MATX สีแดง สีฟ้าฟ้าเขียวเขียวหรือว่าสีขาว
สีขาว
เอาขาวนะ เอาขาว525 บาทจัดปาแล้วก็
อืมสวย
power supply จริงๆ วันนี้เครื่องไม่ได้กินไฟขนาดนั้น เราลองดูแบบเอาถูกสุดก่อนดิ มันจะประมาณไหน
เราใช้ประมาณกี่วัตต์อะ
จริงๆ 400 วัตต์ก็เหลือ โอ้ย340 บาท มันดูก้องแก๊งเกินมาปะเนี่ย
สัก500วัตต์ไหม
สัก 500 วัตต์เหรอ 580 วัตต์ Tsunami Extreme Pro
ไหนอะ
แต่หน้ามันดูบ้านไปหน่อย แบบ power supply ก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ควรลงทุนนะ เราเอาวัตต์เต็มหน่อยดีไหมเอาแบบเกินงบนิดนึง
เออเกินไปนิดนึงอุ่นใจ
ตอนนี้มันกี่บาทแล้ว เดี๋ยวขอดูเงินกันขอดูเงินกัน ตอนนี้ 10,642 บาท
เฮ้ยเกินมา600เปล่า
ยังไม่เกินนี่บอก11,000ไง
อ๋อ11,000
11,000 11,000 11,000ถ้ากับว่าเราเหลือตังค์ซื้อ power supply 400 ก็ถ้าสมมุติซื้อพวกนี้อยู่ในงบพอดี 432 405 บาท 412 บาท แต่เกินมานิดนึงเนี่ย
เกินมานิดหนึ่งอุ่นใจ
เอาสบายใจ ใช่ เอาอุ่นใจหน่อยก็มี d t e c h อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนของเรา เรามีความหลังอะไรกับเขาหรือเปล่านะ
ผ่านไปดีกว่า
ผ่านไปดีกว่านะ
อ่า
โอเค เอานี้นะวันนั้นเราซื้อตัวนี้มาจำได้อยู่
ใช่อันนี้
550 วัตต์เป็น full ด้วยของซึนามิ
อืม อันนี้ครบได้
767 บาท เพราะเราเคย test แล้วตัวนี้วัตต์เต็มจริง
ได้วัดเต็ม
อ่ะ มันก็จะมาอยู่ที่กี่บาท เดี๋ยว refresh กันดิเติบเติบเติบ11,400 บาท อุ้ยเกินงบเลยอ่ะ
อุ้ย เออ
อุ้ย เดี๋ยวก่อน จริง ๆ นี่ยังไม่ครบเลยเนี่ย
ขาดอะไรอ่ะ
พี่ลืม แรมมันเพิ่งกดมาแถวเดียว
อ่า
ก็ต้องกดแรมอีกแถวหนึ่งเป็น2แถวให้มันเป็น16กิก
อ่าใช่
อุ้ยตายละงบไหลละงบไหลละเป็นเท่าไหร่ 11,874 บาท
เฮ้ยเกินมา
ก็ยังอยู่ใน 11,000นะ
อืม
เราไม่ได้บอกว่า11,000ถ้วน
อ่าใช่
เนี่ยเราใช้เล่ห์เหลี่ยมแต่เอาจริงๆพี่มีความลับจะบอก สำหรับใครที่ซื้อสินค้า Advice ใน Advice ออนไลน์รู้ว่ามันมีโค้ดเทพโค้ดหนึ่ง
คนแรกคนเทพ
โค้ด Extreme IT
เฮ้ยลดกี่บาทลด50 บาทอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห ลดทำไม50 บาทเอางี้ทุกคนใช้ได้นะเดี๋ยวรอดูพี่จะกรอก Extreme IT นะ
อ่ะ
EXTREMEIT 11,874 บาทนะ
อืม
ป้าบมันจะทำให้เราอยู่ใน11,000เลยได้ไหมเอ้ย
เฮ้ยลดไป300
356 บาทเหลือ
อืม
11,518 บาทก็ได้อยู่นะ
ได้อะกับสเปคแบบนี้
ใช่เพราะถ้าสมมติอยากจะไม่ให้เกินงบก็เอาเคสออก
เอ้ย
แล้วก็เล่นเล่นบนกล่องเมนบอร์ด
เออก็ได้นะ
ก็เปิดติดอ่ะ
ผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
ไม่ก็ไปซื้อเคสมือสองเหมือนเดิม
อ่าใช่
แต่อย่างนี้ก็โอเคอยู่ได้เคสมือหนึ่งถือว่าได้หน้าตาสวยๆอ่ะงั้น เราเซตนี้เลยไหม
ซื้อเลย
11,518 บาทไม่ต้องออกไปตากแดดไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
เออใช่
ไม่ต้องประกอบเอง
เออจริง
ไม่ต้องเอาให้ยุ่งยากแล้วแบบหลายคนจะชอบบอกเนี่ยพี่อ่ะชอบใช้หน้าตาพี่อ่ะเป็นส่วนลดเขาเรียกว่าอะไรนะเดินเดินไปแล้วเป็นหน้าอินฟูอ่ะ
อ๋อ
เขามันจะชอบมีคอมเมนต์แนวประมาณนี้ว่าพี่ลองไม่ถือกล้องไปดิ ทีมงานลองเป็นคนซื้อดิจะได้ราคาเท่าพี่ไหม นะ
อ๋อนี่เออ นี่ไงเราสั่งแบบนี้เลย
อันนี้เขาไม่เห็นหน้าเรา
ใช่ไม่เห็นหน้าเรา
ทุกคนได้ราคานี้หมด
เฮ้ย
ดังนั้นถ้าวันนี้เราทำคลิปออกไปนะครับถ้าเห็นคอมเมนต์แบบว่าเอ้าก็พี่ใช้โค้ด ExtremeIT นี่พี่ก็เลยได้ราคานี้ตีมือแตกเลยนะเพราะคนอื่นก็ใช้ได้
อ่าใช้ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบซื้อกันเลยมาแล้วเดี๋ยวลองจับเวลากันว่า มันจะมาถึงตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าเพราะบ้านเราอยู่รังสิตใช่
ใช่
แอดไว้อยู่นนทบุรี
อ่ะ
โคตรไกล
ไกล
ไกลแบบไกลมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าประกอบแล้วส่งด่วนถึงบ้านเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่นี่เลยมันมีประกอบคอมส่งด่วนภายใน5ชั่วโมงด้วย
เฮ้ย
นี่ส่งฟรีด้วยนะ
ส่งฟรีด้วย
ใช่แต่พี่มานั่งอ่านเงื่อนไขไหม
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนนี้ บ่ายโมง45
ก็สั่งได้นี่
เขาบอกว่าถ้าจะเอาด่วน5ชั่วโมงต้องซื้อก่อนบ่ายโมง
อ๋อซื้อก่อนบ่ายโมงเหรอ
ใช่ก็คือถ้าเป็นคำสั่งซื้อตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงมันจะเป็นแบบประกอบส่งด่วนภายใน5ชั่วโมง
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติพี่สั่งซื้อตอนนี้ก็คือบ่ายโมง46มันจะส่งวันถัดไปแทน
อ๋อ
ทีนี้เราจะรอสั่งพรุ่งนี้ไหมหรือว่าเราจะสั่งเลยดีคือ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันมันจะถึงเร็วจริงไหม
ถ้าเราสั่งวันนี้เราก็ไม่รู้เวลา
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นการส่งวันถัดไป
ใช่
งั้นเอางี้ดีกว่าหรือว่าเรามาประกอบเอง3ชั่วโมงจบเลย
รอบเอง3 ชั่วโมงก็ได้นะ ใช่
เอางี้ดีกว่าไม่เป็นไรเราประกอบเองแป๊บเดียวเราประกอบเอง อันนี้3ชั่วโมงถึงใช่ไหม
ใช่
คิดว่าเครื่องนี้เราประกอบถึง2ชั่วโมงไหม
ชั่วโมงครึ่งอะ
ชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
ใช่เฮ้ยแต่ว่าเครื่องมันเล็กมันประกอบง่ายไม่ยากหรอก
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จ
ใช่ชั่วโมงเดียวเสร็จ
งั้นเอางี้ก็พูดง่ายๆว่าถ้าสมมติใครแบบว่าอยากให้เขาประกอบให้กด5ชั่วโมงไป
อ่า5 ชั่วโมง
อันเนี้ยจัดส่งภายใน5ชั่วโมงก่อนได้แต่เดี๋ยวเรามาประกอบเองเนี่ยส่งด่วนภายใน3ชั่วโมง
อ่า
ลองดูกันตอนนี้ บ่ายโมง47 ชำระเงิน บัตรเครดิตโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอกดจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยว มาดูกัน ไปเลย เรียบร้อยเงินปิวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
11,518 บาทฟรีค่าจัดส่งและนี้กดส่งด่วนด้วย3ชั่วโมงตอนนี้ บ่ายโมง 48 จะต้องถึงบ้านเราไม่เกินกี่โมงบ่าย
อ่า
2 บ่าย
บ่ายสามบ่ายสี่สี่โมง
3 บ่าย 4 4 โมง48งั้นก็ทันออฟฟิศปิดพอดี
อืม อ่าใช่
โอเคงั้นก็เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะถึงภายใน3ชั่วโมงจริงไหมแต่นี้บอกกันนะถ้าสมมติใครขี้เกียจประกอบมันมีกดประกอบให้ไม่ต้องมานั่งประกอบเอง
อืม
ซึ่งถ้าประกอบเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับมีจัดเก็บสายให้เรียบร้อยมีตรวจเช็คเครื่องอะไรต่างๆให้เรียบร้อยทั้งหมดเลย
นะฮะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะให้เขาประกอบให้ไหมก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายฟรี
เออฟรีนะ
ใช้คำว่าฟรีฟรีฟรีหมดทุกอย่างอ่ะ5ชั่วโมงแค่วันนี้เราอยากวัดเวลาหน่อยว่ามันถึงเร็วหรือเปล่าเพราะเอาตรงๆถ้าวันนี้เราขับรถไปเซียร์รังสิตใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่าใช่ กลับอีก
ขับกลับอีก40นาทีแน่ๆเพราะว่าตอนเย็นรถติด 40-50 นาที
อ่าใช่
ถ้ากับว่าเราจะเสียเวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง20นาที
อ่าประมาณนั้น
แล้วก็เดินเลือกซื้อของอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เบ็ดเสร็จหมดไป2ชั่วโมงครึ่ง
อ่าใช่ อืม
อันนี้ก็3ชั่วโมง
พอกัน
ไม่เสียค่ารถ
ไม่เสียค่ารถ
ไม่ตากแดด
ไม่ตากแดดด้วย
เลือกของได้เยอะแยะ
อ่าใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าภายใน 4:48 นาทีของจะมาถึงหรือเปล่าไป
ในที่สุดของก็มาส่งสิ่งนี้ตอนนี้กี่โมงเนี่ยมาหนึ่งนะ <coughs> วางก่อนวาง 4:48ตอนนี้คือประเด็นคือพี่นพสั่งของเป็นคอมประกอบมาจาก Advice ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรอยากรู้เพราะฉะนั้นก็คือถือวิสาสะลองแกะดูก่อนเลยละกัน เชฟแกะไงนะนี่ส่งผู้รับนายนพพล เฮ้ยออกกล้องไหม โอเคครับผมแกะก่อนอันนี้มีอันนี้น่าจะเป็นกล่องเคสแล้วก็น่าจะเป็นพวกกล่องฮาร์ดแวร์นะ นี่นะครับก็สิ่งแรกที่เราเปิดมาเจอนั่นก็คือนี่ครับอันนี้เป็น เสื้อเกราะ CPU Ryzen 5 5500 ตัวนี้มีการ์ดจออะไรเนี่ย RX 6500 XT เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นคอมเซ็ตประหยัดปะดูท่านะไม่ถึงหมื่นมั้ยเนี่ยดูเบอร์เซ็ตกัน 11,518 บาท มีอะไรอีกแรม8กิก1ตัวแล้วก็2ตัวแล้วก็ SSD ขนาด500กิก1ตัวเป็น M.2 ด้วยนะแล้วก็มี power supply จากทาง Tsunami ขนาด550 วัตต์แล้วก็ A520M HVS มาขอแกะเคสต่ออยากเห็นหน้าตาเคสมากเลยอันนี้ผมแอบประกอบไปเลยปะเนี่ยอันนี้แอบประกอบไปเลยปะ ได้เลยเหรอ แล้วคือส่งแล้วก็เปิดเลยไงคืออยากรู้มากเลยไง คอมสีขาวอุ้ยเคสสีขาวเหรอเฮ้ย น่าจะสวยนะเนี่ย สุดยอด งับ ถูกด้านหรือเปล่าเคสเบามากครับเกือบได้เกือบด้าน โอเคถูกด้านละเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปประกอบเคสนี้กันดีกว่าครับ
เมื่อวานผมเรียกว่าอะไรอ่ะสั่งเสร็จแล้วผมไม่อยู่นะครับให้น้องรอรับของให้ก็มาส่งตอน 4:48 นาทีต้องบอกว่าอีกแค่2นาทีคือเกินเวลาเขาใช้เวลาส่งด่วน3ชั่วโมงใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมง58นาทีซึ่งบ้านผมกับโกดังเขาก็ค่อนข้างที่แบบสุดระยะทางไกลสุดก็นนทบุรีมาถึงรังสิตเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาเซตนี้ไปประกอบแล้วไปลอง test กันครับไป ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาลองดูความแรงกันหน่อยดิไอ้คอม 11,500 เนี่ยถ้าสมมุติเอาไปเปรียบเทียบกับรอบที่แล้วที่แบบว่าผมประกอบไป 11,000 ใช่ไหมถ้ากับเครื่องนี้แพงกว่าประมาณ 1,590 บาทโดยประมาณนะ 1,500 นิดๆนะครับ 1,500 ตีไป 1,600 ก็ได้แพงกว่า 1,600 นะครับแต่ว่าเครื่องตัวนี้ CPU อาจจะแรงน้อยกว่านิดนึงแต่ในส่วนของตัวการ์ดจอแรงกว่ากันแน่นอนเพราะว่ามันได้การ์ดจอแยกเลย RX 6500 XT ไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแอบบอกไขความลับกันด้วยนะครับว่าถ้าสมมติคุณประกอบเครื่องนี้ไปอ่ะมันจะต้องตั้งค่าบางอย่างนิดนึงเพื่อให้การ์ดจอมันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นพามาดูตัวเคสกันก่อนดีกว่าตอนประกอบเสร็จว้ยดูสวยนะเอาจริงๆดูสวยมากคือเคสมันไม่ได้ใหญ่มากมายนะเคสมันค่อนข้างเล็กกระทัดรัดด้านบนตรงนี้ก็ใส่ power supply เข้าไปซึ่ง power supply ตัวนี้เลือก550 วัตต์เป็น full วัตต์ของ Tsunami นะครับดังนั้นวัตต์จ่ายงานเพียงพอแน่นอนเอาจริงๆเครื่องนี้กินไฟอยู่แค่ประมาณ100กว่าวัตต์ไม่ถึง200 วัตต์ได้ซ้ำนะครับการ์ดจอมันประหยัดไฟมาก CPU ใช้ heatsink เดิมเล็กๆกระทัดรัดด้านหลังเนี่ยมีพัดลมแบบ8 เซนนะครับเอาไว้ดูดอากาศออกไปทางด้านหลังของตัวเครื่องแล้วก็ในส่วนของตัวแรมอันนี้เราเน้นราคาประหยัด900 บาทอะแรม16 กิก900อะคือถ้าสมมติเครื่องนี้อยากจะอัพจริงนะ1เลย SSD เพิ่มอีก500 บาทได้เป็น1เทเครื่องนี้จะอยู่ที่ 12,000นะครับแล้วก็2เลยเครื่องนี้อัปเกรดแรมเป็น32 กิกเครื่องนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 13,000 ไม่เกิน 13,000 แล้วกันผมใช้คำว่าไม่เกิน 13,000 ถ้าเครื่องนี้คุณจ่ายเงิน 13,000 คุณจะได้แรม32 กับ SSD 1เทแต่ถ้าคุณจ่าย 11,500 คุณจะได้ SSD 512 แรม 16 กิกเลือกกันเอาเองว่าอยากจะเอาตังค์ไปลงจุดใดกันนะครับก็ถ้าให้ผมเชียร์เนี่ยเป็นผมผมก็จะเพิ่มแรมครับแล้วก็ SSD 500 ก็เพิ่มด้วยครับ แต่ว่าวันนี้เราเน้นถูกไงเราเน้นถูกเราเน้นถูกแล้วก็อย่าลืมว่าใช้โค้ด ExtremeIT ได้ส่วนลดเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเครื่องวันนี้ไม่ได้กรอกโค้ดส่วนลดอ่ะเครื่องนี้ก็ล่อไปเกือบ 12,000 เหมือนกันมันจะอยู่ที่ประมาณ 11,890 บาทอะไรประมาณนี้เนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูความแรงกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เอาโอเค เรามาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Ryzen 5 5500 6 Core 12 Thread นะครับ อันนี้ผมจะ auto เดิมๆ ไม่ได้ overclock เนาะ แล้วก็เมนบอร์ดจะเป็นตัว ASRock A520M-HVS นะครับ ตัวเนี้ยมันยังคงเป็น PCIe 3.0 อยู่เนาะ ซึ่งการ์ดจอเนี่ยมัน requirement PCIe 4.0 แหละ แต่เอาตรงๆเลยครับ 3.0 กับ 4.0 ไม่ได้มีผลขนาดนั้น ผมอัปเดต BIOS เสร็จเรียบร้อยเป็นวันที่ 14 เดือน 4 ปี 2025 นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยเปิด XMP เปิด Expo ได้ตามปกติก็คือ bus 3,216 กิกนี่ RAM HIKSEMI ใช้ชิป SK Hynix ดังนั้น ตัวนี้มั่นใจได้เลยว่ามันสามารถใช้งานกับ AMD ได้ แล้วก็ซื้อแรม 2 แถวแยกกันเนี่ยแบบกล่องละ 1 แถวเนี่ยมันสามารถทำงานได้ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเปิดแล้วมันจะจอฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดจอตัวนี้เป็น RX 6500 XT ซึ่งถ้าสมมุติคุณประกอบมาเดิมๆเนี่ย Resize Bar มันจะเป็น Disable นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติคุณใช้งานการ์ดจอหรือคอมพิวเตอร์เก่าอยู่นะครับ แล้วขึ้น Resize Bar เป็น Disable วันนี้ผมจะสอนวิธีการเปิดในส่วนตรงนี้ให้เป็น Enable แล้ว frame rate คุณจะได้เพิ่มประมาณ 10-15 frame rate หรือความแรงเพิ่มขึ้นประมาณเกือบ 5-10%เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธี setting ตั้งค่าด้วยนะครับ ในส่วนความแรงตรงนี้นะครับ Single Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 568.4 Multi Thread จะอยู่ที่ 4,514 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench R23 CPU ตัวนี้ถือว่าแรงอยู่นะครับ อยู่ที่ 1486 แต้มด้วยกันอ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไป test เกม ผมมาสอนวิธีการเปิด Resize Bar ตัวนี้กันก่อนครับ มาเริ่มขั้นแรกครับ Restart เครื่องครับปาบและเข้าสู่ BIOS โดยการกดปุ่ม Delete รัวๆครับ หลังจากเข้ามาหน้า BIOS เสร็จปุ๊บนะครับผมให้ทำเข้ามาที่ฟังก์ชันตัว Boost ตัวนี้นะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เข้ามามองหาในส่วนของตัวคำว่า CSM นะครับพอเข้ามาในส่วน CSM ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น enable อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยให้เลือก disable ไปนะครับเพื่อให้มันสามารถเล่นเกม Valorant ได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยให้เลือกเข้าไปที่ฟังก์ชัน Advanced ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า PCIe config นะครับพอเข้าไปในส่วนของตัว PCIe config เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเจอคำว่า above 4G นะครับในส่วนของตัว above 4G เนี่ยมันจะเป็นการเปิดในส่วนของตัวการเชื่อมต่อตัว PCIe นะครับให้มันสามารถส่งถ่ายข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ผมอธิบายเป็นคำพูดยากอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าให้มันเปิดแล้วกันนะครับเป็น enable พอเปิดเป็น enable เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันคำว่า resize bar support ขึ้นมานะครับในส่วนของตัว resize bar support เนี่ยมันจะทำให้ตัว PCIe device เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อตรงเข้าไปยังในส่วนของตัว CPU ได้ แล้วก็จะทำให้ frame rate เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นให้ทำการเปิด enable นะครับเพียงเท่านี้ครับกด F10 enter แล้วไปเช็คในโปรแกรม CPU Z กันครับนะครับหลังจากเปิดคอมมาเสร็จปุ๊บให้เปิดตัวโปรแกรม GPU Z นะครับแล้วก็ลองมาดูคำว่า Resize Bar ตรงนี้ครับมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Enable เรียบร้อยนะครับตรงนี้มีผลต่อความแรงไปลองทำตามดูอาจจะไม่ต้องใช้คอมเครื่องนี้ก็ได้คอมที่คุณใช้งานอยู่นี่แหละลองไปปรับ Resize Bar เป็น Enable แล้วคุณจะได้ frame rate เพิ่มขึ้นอันนี้ถือว่าเป็น Tip and Trick นะครับผมอ่ะต่อมาเรามาลอง test เกมกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้จะเล่นเกมได้สักเท่าไหร่กันลองเกม Valo เกมแรกกันเลยครับอ่ะมาเกม Valo เข้ามาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู setting กันดีกว่าว่าเครื่องนี้เนี่ย11,000นะครับปรับสุดนะครับผม High 16x นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรา setting เป็นแบบ Full HD แน่นอนคอม11,000อ่ะ Full HD ก็เหลือเฟือแล้วนะครับผม200 เฟรมครับปรับสุด Valorant โอ้โห ชิวๆเลยนะเนี่ยชิวๆเกมนี้คือแบบถ้าสมมติใครอยากเล่นภาพสวยปรับสุด 240 เฮิร์ตซ์ไปหาซื้อจอแบบจอถูกๆไม่กี่พันบาทเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วนะครับผมนี่เล่นได้แบบสบายมากอ่ะ200 190 เฟรมหรือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยพี่เฟรมมันไม่พอนี่การ์ดจอแยกแล้วเหรอเฟรมมันได้แค่นี้เองเหรออยากได้เยอะกว่านี้ปรับกราฟิกสิครับเกมนี้ส่วนมากเขาปรับ low เล่นกันใช่ไหมไม่มีใครปรับสุดกันเพราะว่าเน้นเฟรมไม่เน้นสวยอ่ะลองดูกันครับ ปรับต่ำสุด320โอ้โห315นี่308นะครับผมก็อยู่ในช่วงประมาณ300 เฟรมบวกๆนะครับเอเวอเรสประมาณ300 กว่าเฟรมก็ไปหาซื้อจอ 360 เฮิร์ตซ์มาใช้งานกับคอมราคา10,000ได้เลยอ่ะนี่ Valorant คือแบบเล่นลื่นมากนะครับ CPU เนี่ย run อยู่ประมาณ 45% นะครับกินไฟอยู่ 30 วัตต์การ์ดจอ run อยู่ 79% นะครับกินไฟอยู่ 78 วัตต์ถ้าสมมติเอาตอนนี้มาบวกกันก็อยู่ประมาณ110 กว่าวัตต์นะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกเครื่องนี้เอาจริงๆ power supply 200 วัตต์ก็ยังเพียงพอเลยแต่ก็แนะนำ550 วัตต์ full ไว้ก่อนดีกว่าเผื่ออนาคตคุณอยากจะอัปเกรดการ์ดจออะไรพวกนี้นะครับเครื่องนี้จริงๆไม่ต้อง power supply วัตต์เต็มอ่ะมันก็ใช้พอแต่ผมกลัวเรื่องของแรงดันไฟที่มันจะไม่เสถียรนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้ราคากำลังดีเนี่ย300 เฟรมสบายอะ Valo เดี๋ยวใครๆก็บอกว่าเฮ้ยเครื่องไหนก็เล่นได้พี่โน้ตบุ๊กการ์ดจอ onboard ก็เล่นได้ไปลองต่อเกมโหดๆกันเลยค่ะป่ะ นี่เลยต่อกันกับเกม Delta Force นะครับ เกมนี้ผมก็จะปรับเป็น Full Screen Full HD เช่นเดิมนะครับ แล้วก็กราฟิก Preset เนี่ยจะ Setting ระดับ Medium เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Super Resolution เนี่ยจะตั้งค่าเป็น Performance กับตัว FSR 3 Frame Gen อันนี้เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว้าคอม11,110 เฟรมกับ Medium 115 120 เฟรมเลยดีกว่า ตีไป 120 เฟรมได้เลยครับ Medium เล่นสบายเล่นลื่น อุ้ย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 นี่เป็นไงล่ะ ยิงโดนด้วย แรงครับบอกเลยสำหรับใครที่แบบว่างบไม่เยอะอยากจะเล่นเกมอะไรอุ้ยตายตายเดินลื่นไปหน่อยนะครับหัวแตกก็เรียกว่าเล่นได้สบายๆแล้วก็เรื่องของเครื่องตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติลองดูความร้อนกันอ่ะเอาจริงๆเลยนะการ์ดจอนี่ถือว่าเย็นมากนะ60 องศาส่วน CPU อาจจะไม่เห็นในเรื่องของความร้อนแต่ก็ Heatsink ตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Ryzen 5 5500 เอาจริงๆผมคิดว่าความร้อนไม่น่าเกิน 60 องศาด้วยซ้ำสำหรับในส่วนของตัว CPU Ryzen 5 5500 นะครับโอ้ CPU ราคาดีอ่ะ 2490นะ โอ้โห โคตรแจ่มแรม 12.7 แล้วก็อะไรอะแรมการ์ดใช้ไป4 กิกนะครับ ก็สบายอยู่ เราไม่ได้ปรับ preset สูงอยู่แล้วนะครับ โอ้โห 120 เฟรม Delta Force ขอ มีไปปะทะต่อซะหน่อยไหม ไปบวกก่อน ไปวิ่งไปบวกก่อน เอามาช็อตบวก ปับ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 ยิงกว่าแลมโบอ้อ แลมโบแลมโบนี่เรียบร้อย ประมาณนี้สำหรับเกม Delta Force 120 เฟรม ปรับ medium เล่นได้สบาย เครื่องราคา 11,500 บาท เอาโอเค อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกสักตา มีเพื่อนชุบ มีเพื่อนชุบ ชุบทีมีใบ เนี่ยเอฟเฟกต์แบบปะทะกันอะไรพวกนี้แบบฉากกำลังนัวๆเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าเฟรมมันจะตกนะ มันยังสามารถแบบเล่นได้สบายเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อน warp โอเค ประมาณนี้ ลองดูกันกับเกม Spider-Man นะครับ ผมจะปรับเป็น Full Screen นะครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ย อันนี้ Setting เป็น Very Low แล้วนะครับ แล้วก็เปิด Frame Gen เปิดอะไรต่างๆ เรียบร้อย ก็ต้องบอกตรงๆว่าเครื่องนี้มันก็มีข้อจำกัดแหละครับ คือเกม Spider-Man เนี่ยมิอาจจะเล่นได้นะครับ กับการ์ดจอตัว RX 6500 ผมมองว่าสำหรับเกม Spider-Man ขั้นต่ำควรต้องเป็น RX 6600 ถึงจะเล่นไหวนะครับ ใบนี้เล่นไม่ไหวจริง 20 กว่า frame rate นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะเล่น Spider-Man อาจจะต้องอัพการ์ดจอเพิ่มขึ้นไปเป็น RX 6600 นะครับผม เพราะเกมนี้ต้องบอกตรงๆว่ากราฟิกค่อนข้างสวย แล้วก็แรมการ์ดก็กินเยอะ แรมเครื่องก็กินเยอะสำหรับเกม Spider-Man หรือถ้าสมมติใครเล่นได้ก็ตามสบายนะครับสำหรับส่วนตัวผมผมมองว่าเล่นไม่ไหวแล้วกัน มันดูแบบ เนี่ยมันสะดุดมันกระตุกค้างจนเกินไป ก็ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันไว้ว่าเกมไหนเล่นได้เกมไหนเล่นไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นกันดีกว่าสำหรับใครงบน้อย ถ้าไม่ได้เล่น Spider-Man ก็สบายตัวไปไปลองเกมอื่นกันต่อไป อ่ะต่อกันกับเกม PUBG แล้วกันนะครับ เกมนี้ปรับเป็นแบบ Full HD แล้วก็ Setting เป็น Very Low ก่อนเลยแล้วกันสำหรับสายปั่นเฟรมนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเครื่องนี้สบายนะครับสำหรับเกม PUBG นี่คือ 120 เฟรม ก็ถือว่า ดีอนาคตไปได้อยู่นะครับ ตัว CPU เนี่ยพอปรับเป็น very low CPU ก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 71-73%ในส่วนของตัวการ์ดจอรันเต็มครับ 93%นะครับ การกินไฟการ์ดจอ 80 CPU 35 ก็เรียกว่า 120 วัตต์อะเครื่องนี้ฮะโอ้โห รวมๆทั้งเครื่องก็ไม่เกิน 150 วัตต์ประหยัดไฟมากนะครับ หรือถ้าสมมติคุณบอกว่าอยากจะเล่นเกม PUBG แบบภาพสวยๆใช่ไหมเดี๋ยวผมลองปรับเป็นแบบ Ultra ดูว่ามันไหวหรือเปล่าปั๊บเฮ้ยอะ80 เฟรมนะครับ อันนี้คือ Full HD นะ 80 เฟรม เล่นได้สบายเลยสำหรับเกม PUBG ก็ผมใช้คำพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าสมมติไม่ได้เป็นเกมระดับ Triple A ที่เป็นเกมใหม่ล่าสุด มันเล่นได้ แต่ถ้าสมมติเป็นเกมใหม่ล่าสุดอย่าง Black Myth Wukong เงี้ยผมลองแล้วเล่นไม่ไหวนะครับ หรือถ้าสมมติแบบ Mon Hunt เงี้ย อันนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรมการ์ดจอมันไม่เพียงพอเนาะ แล้วก็ Spider-Man อันนี้ก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าสมมติอยากจะเล่นไอ้3เกมเหล่านั้นที่ผมพูดมาเนี่ย อย่างต่ำควรจะต้องเป็น RX 6600 นะครับ 6500 ไม่ไหว แต่ถ้าสมมติไม่ได้เล่นเกมแบบระดับ Triple A ขนาดนั้นเนี่ยการ์ดจอใบนี้มันก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้อยู่ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปเอาใจสาวก FiveM นิดนึง ลองเล่น test กับเกม GTA V กันดีกว่าป่ะ เอามาลองดูกับ GTA 5 กันดูนะครับผมก็เปิดเป็น Full HD เหมือนเดิมนะครับ FSR นี้เราใช้งานได้เพราะว่าตัวนี้ผมใช้เป็นตัวเกม GTA ภาคใหม่ที่มันสามารถเปิด Ray Tracing ได้เนาะแต่ว่าเราไม่ได้เปิด Ray Tracing หรอกเราจะใช้ฟังก์ชันพวกFrame Scaling ก็คือตัว Up Frame นะครับก็ FSR 3 Setting เป็น Performance นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Setting เราจะปรับค่าเป็นระดับประมาณนี้ Normal นะครับผมตามภาพเลยนะ Normal ประมาณนี้นะครับผมโอเคดังนั้นเรามาลอง test กันดูชวบเอาจริงๆมันเล่นได้อยู่แล้วแหละเกมคือแบบ10 ปีแล้วอะการ์ดจอใบนี้ออกมายังไม่ถึง10 ปียังไงมันก็ต้องเล่นได้ CPU นี่ออกมาไม่กี่ปีเองการ์ดจอออกมาได้สัก 4-5 ปีเกมนี้10 ปีเล่นได้อยู่แล้วนะครับผมใครอยากจะไปลง mod อะไรเพิ่มก็สามารถไปลง mod เพิ่มได้นะครับใครอยากจะไปลง FiveM เงี้ยเครื่องนี้เล่นได้แน่นอนสำหรับ FiveM นะครับส่วน Roblox อันเนี้ยก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นอุ้ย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 ลองดูซะหน่อยดิเครื่องนี้สามารถปล้นรถได้เปล่า โอ้ยชบโอ้ยชบดึงลงมาวับ ขึ้นรถไป นี่ เล่นสบาย100 frame rate นะครับก็ setting อาจจะไม่ได้สูงสุดหรอกแต่มันก็สามารถเล่นได้แล้วก็ได้ภาพที่แบบว่าสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ถามว่าเครื่องนี้จะสามารถเล่น GTA 6 ที่จะออกในอนาคตได้ไหมผมตอบเลยครับว่าไม่รู้ครับ ตอบง่ายๆเลยครับว่าไม่รู้แต่ถ้าสมมติจะเอาให้ชัวร์เนี่ยก็ต้องการ์ดจอสัก RX 6600 อาจจะเล่นได้นะครับตัวนี้อาจจะเล่นไม่ไหวสำหรับ GTA 6 แต่ก็ถ้า GTA 5 เนี่ยเล่นได้สบายๆแน่นอนเอ้า ใครเอารถไปจอดข้างบนไว้เนาะโอเคประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ 11,500 กว่าบาทก็แรงสมคำร่ำลือในงบประมาณเท่านี้ถ้าคุณมีงบเพิ่มอีกนิดเพิ่มอีกหน่อยจบที่ 15,000 16,000 เนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้ครับ ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับกับคอมพิวเตอร์ราคา 11,500 กว่าบาทเครื่องนี้ก็ถามว่าแรงไหมสำหรับในยุคนี้ผมก็บอกตรงๆว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่มันก็สามารถเล่นเกมทั่วๆไปได้นะครับอย่างวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ test ครบหรอกแต่ก็บอกเลยว่า Wukong เล่นไม่ไหวนะครับMonhan Wilds เล่นไม่ไหวนะครับสไปเดอร์แมน2เล่นไม่ไหวก็คือถ้าสมมติเป็นเกมที่มันเป็นเกมใหม่ๆเลยระดับ Triple A เลยเครื่องนี้ไม่สามารถตอบโจทย์ได้อาจจะต้องไปเพิ่มแรมให้เป็น32 กิกอาจจะต้องเปลี่ยนการ์ดจอเป็น RX 6600 แต่ก็งบเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าสมมติ SSD 1 T RAM 32 เนี่ยเครื่องนี้จะจบที่ 13,000 แล้วก็ถ้าสมมติเปลี่ยนการ์ดจอเป็น RX 6600 เนี่ยเครื่องนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 16,000 เนาะก็ถ้าสมมติใช้โค้ด ExtremeIT ในช่องทางการสั่งซื้อ Advice อีกก็อาจจะลดราคาลดหลั่นลงไปเนาะแต่ก็ไอตัว CPU Ryzen 5 5500 อ่ะเอาอยู่ทุกๆเกมเพราะเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยไอตัว CPU Ryzen 5 5500 นะครับมันยังไหวแบบสบายๆเลยดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าสมมติใช้ Ryzen 5 5500 มันจะแบบเอ้ยคอขวดหรือเปล่าถ้าไปใช้การ์ดจอแรงกว่านี้อะไรพวกนี้นะครับไหวแน่นอนจบชัวร์ 100% ใครที่สนใจก็ไปลองสั่งซื้อดูแล้วกันเพราะว่ารอบนี้เนี่ยผมใช้สไตล์แบบว่า ขี้เกียจไม่ออกบ้าน เอาแบบว่าใครที่อยู่ในประเทศไทยก็สั่งซื้อได้ไม่จำเป็นต้องเดินไปเซียร์รังสิตก็เป็นว่าไปลองสั่งซื้อกันดูแล้วกันนะครับ ใช้โค้ด ExtremeIT ถ้าใครขี้เกียจประกอบ สามารถให้เขาจัดประกอบให้ได้นะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑล 5 ชั่วโมง แต่ต้องสั่งก่อนบ่ายโมง แต่ถ้าสมมติเกิดแบบอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งในวันถัดไปอะไรประมาณนี้นะ แต่สมมติจะเอาด่วนจริงๆ มาประกอบเอง 3 ชั่วโมงผม test ให้ดูแล้ว ใช้เวลาในการส่งเนี่ยอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 58 นาที อันนี้คือไกลแบบข้ามโลกก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ